3 เหตุผลที่คุณควรดื่มน้ำวันละ 2.7 ลิตร เหตุผลแรกนะคะก็คือการดื่มน้ำช่วยทำให้กระบวนการเผาผลาญของร่างกายเกิดขึ้นได้ดีมากๆเลยนะคะ การเผาผลาญทุกกระบวนการของร่างกายต้องใช้น้ำเป็นองค์ประกอบ ข้อที่2นะคะก็คือการดื่มน้ำมากพอจะช่วยทำให้เกิดการขับถ่ายของเสียอย่างดี เพราะว่าถ้าเราไม่ดื่มน้ำนะคะ คิดดูเราจะไม่ปัสสาวะออกนะคะ ไม่สามารถขับถ่ายของเสียไม่สามารถอุจจาระได้ เวลาขับถ่ายของเสียออกไปแล้วนะคะ หน้าเราก็จะเด็กลงด้วยก็คือไม่ได้สะสมสารพิษหรือว่าของเสียอยู่ในร่างกาย เหตุผลที่ 3 ก็คือเวลาเราดื่มน้ำเปล่าแล้วนะคะ จะสังเกตว่าเราจะต้องลุกไปเข้าห้องน้ำถูกไหมมันเป็นการเพิ่มกิจกรรมของร่างกาย มีงานวิจัยบอกว่าถ้าเราดื่มน้ำมากพอนะคะ เราจะลุกไปเข้าห้องน้ำหรือทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยใช้พลังงานมากถึง 170 กิโลแคลอรี่นะคะ แบบออกกำลังกายได้แบบง่ายๆเลยโดยที่ไม่ต้องแบบว่าตั้งใจอะไรต่างๆก็คือแบบถ้าดื่มน้ำเยอะนะได้ถึง 3 ข้อเลย โดยสรุปก็คือนะคะ เพิ่มการเผาผลาญเพิ่มการขับถ่าย เพิ่มกิจกรรมในร่างกายนะคะ ช่วยการใช้พลังงานได้มากขึ้น อย่าลืมดื่มน้ำเปล่าเยอะๆนะคะ